มหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยของสงฆ์ไทยชื่อดังของฟ้า บริการพุทธศาสตร์ไปทั่วโลกา ผลิตบัณฑิตทางพระพุทธศาสนา เปี่ยมด้วยวิชาจารณะเหมาะสมงามดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านอาจารย์ประจำวิชานะคะ ค่ะ ดิฉันนางสาวโสภิตาศรีคำนะคะ วันนี้นะคะได้หัวข้อในการนำเสนอคือ ภาวะผู้นำในภาวะวิกฤตนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาดูความหมายของผู้นำก่อนนะคะ ผู้นำหรือ leader นะคะ หมายถึงบุคคลซึ่งได้รับการแต่งตั้งขึ้น หรือได้รับการยกย่อง ขึ้นให้เป็นหัวหน้าผู้ตัดสินใจนะคะ เพราะว่ามีความสามารถในการปกครองแล้วก็บังคับบัญชาค่ะ ส่วนผู้นำในสถานการณ์วิกฤตนะคะ หมายถึงบุคคลซึ่งได้รับการแต่งตั้งขึ้น หรือได้รับการยกย่องขึ้นให้เป็นหัวหน้า ผู้ตัดสินใจในสถานการณ์วิกฤตค่ะ ในภาวะที่สภาพแวดล้อมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงนะคะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในทางลบนะคะ ซึ่งจะเป็นบททดสอบที่สามารถ เป็นบททดสอบของผู้บริหารนะคะ เฉพาะผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำสูงเท่านั้น ซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาทางออกนะคะ และเพื่อนำองค์กรให้ผ่านวิกฤตไปได้ จากสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดนะคะของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไปทั่วโลกนะคะ รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วย สร้างความเสียหายต่อชีวิตของผู้คน และตามมาด้วยความเสียหายทางเศรษฐกิจ ความรุนแรง ณ ตอนนี้นะคะ เรายังไม่รู้เลยค่ะว่าเหตุการณ์จะทวีความ วิกฤตไปอีกนานแค่ไหน และมีผลกระทบมากน้อยเพียงไร ผู้นำนะคะ จึงต้องมีการบริหารงานอยู่บนความไม่แน่นอนและคาดการณ์ไม่ได้ ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อประคับประคองทุกอย่าง ให้เสียหายน้อยที่สุด ขณะเดียวกันก็มี ภารกิจที่ต้องฟื้นฟูกิจการนะคะ เมื่อภาวะวิกฤตจบสิ้นลง ภายใต้ภาวะ สถานการณ์เช่นนี้นะคะ ผู้นำต้องมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากสถานการณ์ปกติ ในด้านใดบ้างนะคะ โดยคุณสมบัติที่จำเป็นที่สุดนะคะ ก็คือทักษะในการบริหารภาวะวิกฤตนะคะ หรือ Crisis Management ซึ่งเป็นกระบวนการที่รับมือกับผลกระทบของเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ อันจะก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อองค์กรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆค่ะ ผู้นำนะคะจะต้องมีแนวคิดนะคะการรับมือกับภาวะวิกฤต Crisis Mindset นั่นคือความสามารถในการประเมินสถานการณ์ในหลายๆแบบ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ขณะเดียวกันก็สามารถหาทางออกได้หลายๆทางเพื่อลดความสูญเสีย และพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้มากที่สุดค่ะ ค่ะดังคำกล่าวที่ว่านะคะ ผู้นำเก่งหรือไม่นะคะ ต้องดูในช่วงวิกฤตค่ะ ค่ะ โดยกลยุทธ์ในการบริหารภาวะวิกฤตนะคะ จากข้อคิดและประสบการณ์ของผู้บริหารระดับโลกหลายๆท่านนะคะ กลยุทธ์ที่น่าจะนำมาเป็นตัวอย่างได้นะคะ สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เผชิญกับความจริงยอมรับความเป็นจริงนะคะ 2. ไม่กลัวที่จะเปลี่ยนจากวิธีการเดิมๆที่เคยประสบความสำเร็จ 3. ต้องสื่อสารในองค์กรอย่างเปิดเผยด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน 4. ควรคาดการณ์สิ่งที่เลวร้ายที่สุด แม้ในขณะนี้นะคะ จะมีปัญหาที่หนักอยู่แล้ว 5. ต้องสะสมเงินสดไว้ให้มากที่สุด วิเคราะห์การใช้เงินด้วยความรอบคอบ และ 6 นะคะ อย่ายอมเสียโอกาสในการนำวิกฤตมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในภาวะปกติค่ะ ค่ะ สำหรับตัวอย่างงานวิจัยที่เกี่ยวกับภาวะผู้นำในภาวะวิกฤตนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นงานวิจัยเรื่องภาวะผู้นำในภาวะวิกฤตและการจัดการปัญหาในมุมมองของเยาวชน ช่วงระยะเวลาเผชิญกับภัยพิบัติโควิด-19 ค่ะ Leadership in a Crisis and Problem Management from the Perspective of Youth during the COVID-19 Disaster นะคะ ของวนิตาบุญกองและธนินรัตน์รัตนพงษ์พินโย นักศึกษาหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากร รองศาสตราจารย์ดร.คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะค่ะ โดยงานวิจัยนะคะ จะมีวัตถุประสงค์เพื่อในการศึกษานะคะ 1 นะคะ ภาวะผู้นำในภาวะวิกฤต 2 ปัจจัยที่ส่งผลต่อภาวะผู้นำในภาวะวิกฤต และ 3 ภาวะผู้นำที่ส่งผลต่อการจัดการปัญหาในภาวะวิกฤตค่ะ โดยกลุ่มตัวอย่างนะคะ จะเป็นเยาวชนในพื้นที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จำนวน 400 คน เก็บข้อมูลโดยใช้แบบสอบถามออนไลน์และแบบเอกสาร เลือกกลุ่มตัวอย่าง แบบเฉพาะเจาะจง โดยนำผลมาวิเคราะห์ด้วยค่าสถิติเชิงพรรณนา และทดสอบสมมติฐาน ด้วยการวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณนะคะ จากการศึกษานะคะ พบว่ากลุ่มตัวอย่างนะคะ ได้ให้ความสำคัญต่อภาวะผู้นำในภาวะวิกฤต โดยรวมอยู่ในระดับมาก โดยด้านประสิทธิภาพในการสื่อความหมายมีค่าเฉลี่ย 0.05 นะคะ ขออภัยพิมพ์ตกนะคะ แล้วก็การเป็นภาวะผู้นำและคุณลักษณะที่ ผู้นำนะคะที่ส่งผลต่อภาวะผู้นำในภาวะวิกฤตนะคะ ตัวอย่างมีนัยสำคัญระดับ 0.05 นะคะ และภาวะผู้นำส่งผลต่อการจัดการปัญหาในภาวะวิกฤตอย่างมีนัยสำคัญระดับ 0.05 ค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
มหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยของสงฆ์ไทยชื่อดังของฟ้า บริการพุทธศาสตร์ไปทั่วโลกา ผลิตบัณฑิตทางพระพุทธศาสนา เปี่ยมด้วยวิชาจารณะเหมาะสมงามดี